สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ แมงวันด้วยพี่น้อง กินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกท่าน วันนี้เจ๊ตุ่มมีกับข้าวอะไรคะ ป่นปลาทูนัวๆค่ะพี่น้อง อันนี้เจ๊ตุ่ม ป่นนัวๆเลยนะคะป่นพริกดิบ เจ๊ตุ่มต้มเอานะคะปลาทูไม่ได้ทอดต้มเอาค่ะถึงได้ออกนัวๆน่ากินขนาดนี้ อันนี้ก็แกงอ่อมไก่ ใส่แตงโม แตงโมเล็ก มาแล้วก็ต่อด้วยไข่เจียว ไข่เจียวเหี่ยวหมดแล้วพี่น้อง ไข่เจียวเจ๊ตุ่มใช้ไฟอ่อนๆ ไข่เจียวนะคะเจ๊ตุ่มเจียวใส่ หัวหอมใหญ่ มาก็ผักลวกนะคะ พี่น้อง มีแตงโมเล็กแล้วก็มีถั่วฝักยาวลวก แล้วก็มี แตงกวาแตงค้าง อันนี้แตงค้างนะลูกยาวๆ จิ้มผักเคียง น้ำพริกปลาทูเจ๊ตุ่มค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกท่านอร่อยอร่อยค่ะ วันนี้กับข้าวไม่เยอะค่ะ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ กินข้าวด้วยกันนะคะ โอ้ยป่นปลาทูดู นัวนัวพี่น้อง เจ๊ตุ่มดูป่นปลาทูนะ เราจะตักข้าวราดป่นปลาทู กินอร่อยอร่อย แล้วก็ตามด้วยผักลวกถั่ว อร่อยสำหรับคนไม่มีฟัน <laughs> เจ๊ตุ่มลวกต้องลวกให้มันนิ่มนะคะ ผัก แมงวันมีตัวหนึ่งก็บินไปบินมา กินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกท่านมาอร่อยอร่อยค่ะ ค่ำแล้วยังมีแมงวันอยู่เนาะเจ๊ตุ่มถ่ายตอนค่ำนะคะเนี่ย กับข้าวเย็นเจ๊ตุ่มค่ะ อาหารอร่อยอร่อยกินด้วยกันนะคะ ทุกท่านมากินข้าวด้วยกันค่ะ อาหารพื้นๆบ้านๆเรานะคะ มีผักลวกค่ะ แมงวันน้อย ไข่เจียวค่ะ ตุ่มไล่แมงวันนะคะพี่น้องมีอยู่ตัวหนึ่งบินไปบินมา อ้าวแกงอ่อมไก่ใส่แตงโมเล็ก ไฮไลท์อยู่ตรงปลาทูเนี่ยป่นปลาทูอร่อยอร่อยเนี่ย โอ้ยแมงวันพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ